สวัสดีครับ วันนี้อยากจะถามทุกท่านว่าใจของท่านเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าท่านมีความวิตกกังวลวันนี้มีคำตอบให้กับพวกเราครับ เรื่องของความวิตกกังวลนั้นดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างใกล้ชิด พระวจนะจึงสามารถที่จะเข้าใจจิตใจของเราในเรื่องความกังวลไว้อย่างชัดเจนและเขียนไว้ในพระวจนะของพระเจ้าดังนี้ว่า เมื่อความกังวลมีมากในใจข้าพระองค์ การปลอบโยนของพระองค์ก็ทำให้จิตใจข้าพระองค์ปิติยินดี When anxiety was great within me, your consolation brought me joy. ฉะนั้นประการแรกก็คือว่าความกังวล และในตอนนี้บอกว่าความกังวลมากที่อยู่ในใจชีวิตของเรา มันก็เหมือนกับน้ำวนที่หมุนรอบตัวเรา บางครั้งเมื่อเราตกไปในแม่น้ำและมีน้ำวน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเสี่ยงต่ออันตราย และไม่น่าเชื่อว่าทั่วโลกมีการใช้ยาเพื่อรักษาความวิตกกังวล เป็นมูลค่ามหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียว ไม่น้อยไปกว่าโรคความดันโรคเบาหวานหรือว่าโรคมะเร็ง คำถามคือแล้วเราจะทำอย่างไร สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าตอบไว้ก็คือการปลอบโยนหรือ consolation การปลอบโยนมันก็เหมือนกับห่วงยางที่ผูกเชือกไว้เรียบร้อย และมีคนที่อยู่ริมฝั่งน้ำโยนห่วงยางนี้พร้อมเชือกให้กับเราเพื่อที่จะเกาะไว้ และดึงเราให้พ้นจากวังวนหรือน้ำวนของความวิตกกังวล และพระเจ้าทรงเป็นผู้นั้นที่อยู่ริมฝั่งน้ำช่วยเหลือเราที่จะให้พ้นจากความวิตกกังวล สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความปิติยินดีหรือว่า joy นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราขึ้นฝั่งเรียบร้อย ความปิติยินดีเหมือนกับผ้าห่มหนาๆที่ซับน้ำทำให้เรามีความอบอุ่น ความปิติยินดีนั้นก็เหมือนกับเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ทำให้เราแห้งและสวมใส่สบาย และนี่คือภาพที่พระเจ้าได้ห่วงใยกับคนที่มีความวิตกกังวลมากๆในจิตใจ และคำตอบอยู่ในการปลอบโยนของพระองค์ ฉะนั้นโลกนี้มีหลายสิ่งที่เราต้องคิดต้องทำและต้องรับผิดชอบ ซึ่งแต่ละอย่างก็ล้วนแต่เพิ่มพูนความวิตกกังวลให้กับเราเกือบจะทั้งสิ้น วันนี้เป็นเรื่องของใจล้วนๆ ถ้าเรามีความวิตกกังวล โดยเฉพาะคนที่วิตกกังวลมากๆ วันนี้ขอการปลอบใจ ขอการปลอบโยน หรือ consolation จากพระเจ้าเต็มเปี่ยมในชีวิตของเรา วันนี้เราต้องเปลี่ยนโฟกัสชีวิตของเรา เริ่มมองหาการที่พระเจ้ามีใจอยากจะช่วยเหลือเรา และและใจนั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นใจที่เต็มไปด้วยความปิติยินดี วันนี้อยากจะท้าชวนว่าลองหาการปลอบโยนของพระเจ้าดู วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ